สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ คลิปนี้จะพาทุกคนไปนะคะ เลือก รถมอไซค์นะคะไปไว้ใช้งานนี่ค่ะ เลือกแบบใดค่ะที่เหมาะกับตัวคุณนะคะ ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะคะว่าความประหยัดไม่ใช่เนี่ยความคล่องตัวนะคะในการขับขี่ของคุณเนี่ยนะคะอันดับต้นๆเลยนะที่คุณจะนึกถึงก็คือรถมอไซค์นะคะแล้ว รุ่นไหนที่ประหยัดจริงๆนะคะรถมอเตอร์ไซค์ค่ะถือเป็นยานพาหนะที่ตอบโจทย์กับการเดินทางในชีวิตประจำวันค่ะด้วยความคล่องแคล่วนะคะประหยัดแล้วก็รวดเร็วนะคะเหมาะทั้ง สำหรับมือใหม่นะคะแล้วก็สายเที่ยวที่ชื่นชอบธรรมชาตินำนะคะวิธีการเลือกมอไซค์นะคะให้เหมาะกับเจ้าของนะคะเลือกแบบใด รุ่นที่เหมาะสมกับการใช้งานนะคะเลือกระบบเกียร์ที่ถนัดออโต้ธรรมดาคลัตช์มือนะคะเช็คความประหยัดน้ำมันนะคะแล่นได้จักกิโลต่อลิตรจั่งซี้พิจารณาฟีเจอร์พิเศษนะคะระบบเบรกระบบความปลอดภัยนะคะความจุของพื้นที่เก็บของนี่จะเป็นลีด125นะคะลีด Limited Edition นะ Special Edition นะคะตัวนี้น้องเพิ่งมานะรวมไปถึงสีขาวหรือว่าสีครีมด้วยนะคะ ถ้าชอบนะกับรถสกูตเตอร์นะคะที่สปอร์ตทันสมัยสกูตเตอร์แบบพรีเมียมนะคะคลาสสิก สกูตเตอร์พรีเมียมคลาสสิกนะคะทุกคนนะคะยังไงก็เนี่ยอีกหนึ่งทางเลือกกับท่านที่อยากจะได้รถเนาะจุด อยากได้แบบทนทานประหยัดน้ำมันนะคะดูแลรักษาง่ายเครื่องยนต์ก็ ทีเดียวนะคะรวมไปถึงการประหยัดน้ำมันด้วยเวฟค่ะตระกูลเวฟนี่แหละนะคะไปไหนมาไหนคุณก็จะเห็นนะคะเวฟ110เวฟ125รวมไปถึงการเปิดตัวไปนะคะเพิ่งจะเปิดตัวซูเปอร์คัพไปนะคะ110 ซีซีนะคะอีกไม่นานน่าจะ ได้นะคะยนต์โฉมของเขาหรือว่าได้ยนต์โฉมแล้วทางโฆษณานะคะเอาจริงๆแล้วยุคปัจจุบันนี้นะคะการผลิตรถมอไซค์ออกมานะคะเขามีเทคโนโลยีพิเศษกันมาเรียบร้อยแล้วถ้าคุณจะเลือกในเรื่องของ ที่บรรจุของนะคะก็มีเพียบพร้อมเลยนะคะความปลอดภัยในเรื่องของระบบกุญแจเขาก็มีนะคะ แล้วก็ระบบเบรกก็ ABS CBS แล้วนะคะระบบไฟก็นะกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะที่ติดตั้งมาพร้อมกับ Honda อันนี้ค่ะมาพร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์มาพร้อมกับรถจักรยานยนต์นะคะทุกรุ่นนะคะที่คุณเลือกใช้นะคะไม่ว่าจะฟังก์ชันไหนไม่ว่าจะรุ่นไหนนะคะที่คุณชื่นชอบเนี่ยคุณชอบรุ่นไหนแบบใดค่ะเลือกได้นะคะตามกระเป๋าตังค์นะคะตามเพื่อนหรือตามอะไรก็ตามแต่นะคะกับเรื่องการ เลือกนะคะรถมอไซค์นะคะจริงๆแล้วรถมอไซค์ทุกรุ่นนะคะก็มีเอกลักษณ์นะคะและก็จุดเด่นที่แตกต่างกันค่ะ เอกลักษณ์และจุดเด่นที่แตกต่างกัน การเลือกมอเตอร์ไซค์ที่ดีที่สุดจึงขึ้นอยู่กับคุณมีไลฟ์สไตล์แบบไหน ความชื่นชอบแบบไหน แล้วก็งบประมาณของแต่ละคนด้วยนะคะ ยังไงก็นะอย่าลืมศึกษาข้อมูลให้รอบด้านนะคะ แล้วก็อาจจะนะคะปรึกษา ผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจซื้อนะคะเพื่อให้ได้รถคู่ใจที่ตรงกับความต้องการที่สุดด้วยนะคะจริงๆแล้วข้อที่ว่าปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจเนี่ยไม่น่าจะมีนะคะน่าจะ ปรึกษาคนในครอบครัวนะคะปรึกษาพ่อปรึกษาแม่นะคะจริงๆแล้วถ้าเด็กนะคะอยากได้รถกระแสจริงๆนะก็ Giorno นะคะ Giorno คือรถกระแสนะทุกคนนะคะรถกระแสที่ขายดีมากเลยทีเดียวนะคะจากนั้นก็จะเป็นสกูตเตอร์แบบ Lead นี่เจ้าตัวนี้นะคะสีครีมมาใหม่นะแล้วก็เป็น Lead Special Edition ด้วยนะคะสกูตเตอร์ใช้งาน แบบจริงจังถังน้ำมันใหญ่นะคะวิ่งไกลนะคะไม่ต้องเติมบ่อยพื้นที่เก็บของใต้เบาะก็ใหญ่ก็กว้างด้วยนะคะฉะนั้นค่ะหรือว่าจะเป็นรถกระแสเอากระแสแรงจริงๆตอนนี้นะที่ตามหาก็คือสกูตเตอร์เล็กสไตล์วินเทจนะคะสกูตเตอร์เล็กสไตล์วินเทจนะกับรถน่ารักน่าใช้นะคะขับขี่ง่ายเครื่องยนต์ก็นะคะรวมไปถึงการประหยัดน้ำมันแบบสุดๆด้วยนะคะไฟหน้า LED นะคะช่องเก็บของใต้เบาะก็กว้างด้วยนะคะนั่นก็คือ Giorno นะคะแต่ถ้า อยากได้แบบแข็งแรงทนทานนะคะรวมไปถึงการประหยัดน้ำมันนะคะพื้นที่เก็บของใต้เบาะก็เยอะพอสมควรนะคะรวมไปถึงค่าบำรุงรักษาก็ง่ายด้วยนะคะน่าจะเป็นเวฟนะคะรถที่เป็นตระกูลเวฟนะเวฟ110เวฟ125ประมาณนี้ฮะนะคะ ถ้าท่านอยากจะได้ก็เข้าไปชมไปสัมผัสดูแล้วกันนะคะกับหลายๆรุ่นที่คุณเลือกซื้อนะคะ ช่วงนี้ก็โปรโมชั่นพิเศษหลายๆร้านกันเลยทีเดียวนะคะตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นนะในเรื่องของฟรีดาวน์ ถ้ายุ่งยากนะคะในเรื่องของคนค้ำเราก็เนี่ยค่ะ มีคนค้ำให้ด้วยนะคะฟรีดาวน์ไม่ต้องมีคนค้ำนะคะไปได้นะคะที่นี่เลยปรีชาพานิช101ทุกสาขานะคะ